ประกายภูมิภายฟัง หน้าที่ท้องหันสาขมาโนมผู้ซ้อมลำมิดหมอแขนแฟนหมอลำแฟนประจำยังเจอได้อะไรล่างเม่นห่างลา อลังการโชว์เด้อแม่ป่ายังตั้งท่าบ่ลานีผลงานมีค่อยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ่เศร้าสิ้น ผมเกียงไก่ยังคงที่บนเวทีอยู่คือเก่า เอาเสียงลำมาฝากตอนอย่าใจห้อนจงคอยฟัง
ลุงรัตนายังอยู่อย่าง ตั้งใจใส่บ่ไล่หนี ฝากผลงานบนเวที ปีหนึ่งมาถึงแล้ว แนวเคยรำเคยรอ คิดฮอดแฟนผู้เคย บัง หลับตาลงก็คิดพอเห็นหน้าท่านผู้ฟัง บ่ไหนผิดพลาดพัง อภัยแน่อโหสิ ตีชมมาเป็นแรงใจอย่านายแหน่งแข้งคอย โอสาคอยในคืนนี้ นิทานดีพวมเริ่มก่อน บ่อยมันยืดเยื้อ ดำเนินเรื่องสุดทานฟ้า พี่น้องเอ๋ย
ผมขอข้าละวานอมประกาศซื้อลือน้ำประชาชนเก่งขามขึ้นว่าเป็นพญาแล้ว เมืองบุรีรัฐนี้แล้วจำให้ดีหัวเมืองใหญ่จักรราชพระบาทไทยปกครองตุ่มไพประชา
ยาทิมเหสีองค์ชาวฟ้าขอก้มกราบอัญชุลีขอคุณงามความดีพี่พระองค์ปกเกล้าเพคะเสด็จพีหม่อมฉันก็พวกลูกๆถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
ความสุขจงมีแก่พวกเจ้าเถิด
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะเมื่อนี้ม่อมฉันแม่นมจอนนี่สีอีสานกับแม่นม
สเตฟานนี่
ดีอกดีใจหลายหลายได้ขึ้นเป่าเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะแต่ว่าบ้าน
แม่นแล้ว แม่หยัง
อีหามึงเว้ากะเว้าเถอะ
เว้าหยังเอี้ย
มาเป่ามือนี่มีผู้บ่ถืออกถือตากูอยู่ได้อีหามึง
ผู้ใดล่ะเอี้ย
นี่เร็วบักโหราศาสตร์คำปุนกับบักหวงคำมี่นี่เร็วซื้อบ่อึดบ่อยากเป็นหยังบ่ตั้งจะได้จังว่าคำปุ่นและคำมีหรอว่าจัน <laughs>
เอาล่ะเอาล่ะ
เอาแม่
อย่ามัวเสียเวลาสักษากันไปเลยมาพร้อมเพียงเฮี้ยงหน้ากันก็ดีแล้วเรามีเรื่องอยากจะบอกทุกคนได้รับทราบโดยพร้อมเพียงกัน
บอกอย่างอีก
ด้วยคุณงามความดีของหลวงคำมีที่นำพาบ้านเมืองเอาชนะศึกสงครามในครั้งนี้
เป็นยังคะ เออ
และยังได้ซอยเหลือองค์ชายจักรพรรดิองค์ชายจักรพงศ์จนรอดชีวิตกลับมาได้
อืม
เราสิขอแต่งตั้งให้หลวงคำมี
เป็นคนเรียบ
เป็นพระสหายคู่บุญบารมีขององค์ชายจักรพรรดิเจ้าเสียพ่อใจบ่ละเหือหลวงคำมี
พระสหาย
สุดแต่บัญชาการหลวงคำมีศิลับไว้พระองค์เจ้าจงเจริญเถิดพะยะค่ะ
ด้วยความยินดีแต่หลวงคำมีเอ่ยเราเสเจ้าเลือกอีกอย่างหนึ่งความประสงค์เลือกให้ตรงตามใจปรารถนาของเจ้าเจ้าขอมาเลยเจ้าอยากได้หยัง
อยากได้เงิน
เราเป็นกษัตริย์ยอมตัดเราบ่คืนคำนั้นหลวงคำมี
ขอพระทัยพระยาค่ะพระองค์ และสิ่งที่บักหลวงคำมีอยากได้ที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือ
อยากได้เงินแท้ๆ
หลวงคำมี อยากกินเหล่าหงจะกลมได้ตอนนี้
ว้ายมึงอยากได้คือกูอยู่ตีหลวงคำมี
สีบักควงข้อปันใด หลวงคำมีอยากได้ พระธิดามณีแก้ว มาเป็นเมียจะไหนละพระองค์
บังอาจเหลือเกิน
ลูกคำนี้เสด็จพ่อมาได้แก้วไม่ยอมนะไหมคะ
เจ้าว่าอย่างนั้นเหรอหลวงมี เจ้ากล้าขอในสิ่งที่เราห่วง แต่หากว่าเป็นหยังเราเป็นกษัตริย์ย่อมตันเราบ่ขึ้นคำ
เอา
ถ้าเจ้ากล้าขอมาแบบนี้ เราก็จะกล้าให้
ว้าย
เสด็จพ่อ
ให้เขาสุเนียวปันพระเวสสันดร
มานี่แก้วไม่ยอมเด็ดขาดนะไหมคะ
ว่าเป็นอย่างดอกลูกหลานมานี่แก้วเดี๋ยวเรื่องนี้พ่อจัดการเองนะลูก นี่ท่านโหน ลองดูดวงให้ลูกหลานมานี่แก้วแล้วก็หลวงขมีเบิ่งกันนะว่ามีดวงสมพงษ์กันหรือบ่ ว่าแต่ท่านเป็นอย่างคือเป็นดูลูกลี้ลุกล้นเหรอ
ดูดวงอีกแล้ว
ขอเดชะองค์เหนือหัว หม่อมฉันเพียงแค่ตื่นเต้น และละอายแก่ใจ ในสิ่งที่หลวงเขามีขอในเรื่องที่บุคคลขอพะยะค่ะ แต่หม่อมฉันก็สิขอดูดวงให้หลวงขมีกับพระธิดามณีแก้วพะยะค่ะ
ว่ามาเบิง
โหราศาสตร์ผู้นี้บ่ต้องเพิงกระดานดำ
นี่ขี้โกงแล้ว
คำนวณเล่าตามไหวพริบปณิพานอันหารกา หลับตาลงและนั่งนิ่งเห็นความจริงหมดทุกอย่าง ดวงสมพงษ์เท้าและนางเกาะกันมาตั้งแต่ฝ่าแต่งงานแล้วสิหุ่งเฮืองพะยะค่ะพระองค์
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อเพคะ มณีแก้วบ่ได้หลักหลวงคำนี้
เออ
เป็นอย่างเสด็จพ่อก็บ่ถามมณีแก้วจากคำนั่นล่ะเพคะ
บ่เป็นอย่างดอกลูกหลานแต่งงานกันไปเดี๋ยวก็สิฮักกันเองนั่นแหละลูกอีกอย่างหลวงคำมีก็เป็นผู้มีพระคุณต่อบ้านต่อเมืองเขาได้ลูกถือว่าซอยพอเถอะนะลูกนะ
ถ้าเช่นนั้นหม่อมฉันกับหลวงขมีก็สิขอโตกระบาลสก่อน เพื่อไปกลับไปเตรียมตัวก่อนของงานวิวาห์พระยาค่ะพระองค์ไปหลวงขมีไปกลับบ้าน
ไปเป้าไปซุ้มตาโกน
โดยคุณงามความดีของหลวงคำมีราชาเจ้าได้ตัดสั่งคำจา
เอาเรา ลังใหญ่ๆไว้ให้กูได้เด้อ
ว่าอยากได้หยังกสิหาให้ตามใจเบิดสุอย่างหลวงคำมีก็เลยขอเอกอ่างนางหลามานี่แก้วมาเป็นเมียซะแล้วพี่น้อง ส่วนมานี่แก้วบ่ได้มีใจให้หลวงคำมีแม้แต่น้อยเดียว พอคำบัญชาของเสด็จพ่อ เป็นกษัตริย์ตัดแล้วคืนคำบ่ได้
ขอข้าระวันน้องผมนี่เสือหลวงคำมี หน้าตาดีแต่ใจโคตรบอสื่อต้องคือคำว่า พอนี่คือโหราศาสตร์คำปุนส่วนแม่ในเสือขุนเต่ารัศมี พี่น้องเอ้ย ในหัวใจตอนนี้บ่ได้คิดน้ำดอกบัวพัน เมียของหลวงคำมีที่กำลังตั้งท้อง ในสมองตอนนี้คิดแผนการเอาเมียใหม่ มานี่แก่ลูกเจ้าฝ่าบิดาดันกระทรงเสริมซะแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> หลวงเขาไม่เอ้ย ดวงความโซ่ของพวกเขาน่ะมันสูง ทำหยังก็สำเร็จเฮ็ดหยังก็สมดา พ่อพวกคืนเลยว่า องค์เนื้อหัวน่ะสิยกพระธิดามณีแก้วให้กับไส้ของพ่อ พ่อว่าน่ะเฮามาฉลองความสำเร็จกันเถอะลูก <laughs>
<laughs> นี่พ่อ นอกจากพระหลวงขมีสิได้เป็นพระสหายคู่บุญขององค์ชายจักรพรรดิแล้ว ยังได้พระธิดามณีแก้วมาเป็นเมียอีก อนาคตข้างหน้าเบื้องบุรีรัตน์อาจจะมีกษัตริย์องค์ไม่สวนหลวงขมีก็เป็นได้เด้อพ่อ <laughs>
โอ้ย ห่อนแท้นอ
เป็นไผอีกแล้วบัดนี้ อีฟัน
ไม่เอา
มึงมาแตะหึง
มาบังหันนี่แล้ว
มึงมานี่ก็ดีแล้ว
ไม่เอา
มานี่
ไม่เอา
มืออื่นกูไม่แน่แสมึงเห็น
ไม่เอา
มืออื่นกูจะเข้าไปที่แต่งงานกับปฏิดามานีแก้ว กูสิให้มึงเป็นหมอพามกูจะได้ป้าม
โอ้ยไม่ตายกีด พระธิดาจะได้เสี่ยวหมาเป็นผัว
หมาแม่มันติดรอบปะเนี่ย
ร้อยแล้วทีนี้
นี่อีฟัน
ฮะ
มืออื่นเก้าโมงเช้ามึงต้องเฮ็ดตามแผนเข้าใจปะ
กูบ่วาง บ่วางได้มืออื่นกูบ่วางได้ในมือว่างมืออื่นกูมีนัด
มึงมีนัด
แย่
อีฟัน
เออ
มึงพอสีมีหมูเป็นหมอพามจากคนบ่
ไป กูได้ยินข่าวเด็ดข่าวดังมาเลย หมอพามดังในทั่วจังหวัดโคราช
อีนิติฟัน
เออ
มึงเอิญมามึงเอิญมึงเอิญแม่กูได้ฟัน
หมอพามจอนนี่มือปราบ
อีจอนนี่
มือปราบแม่มึงตี
น้องบักจอนนี่มือปราบจอนนี่สีอีสานเออ
<laughs> เอาจังสิมึงเอิญเก่าม่วงตรงมึงหนัดมาเฮี้ยนหลังนี่เข้าใจปะ
ไม่เห็นหลังนี่
ถูกต้องเลยอีฟัน
โอเคเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีเรื่องใหญ่แล้ว
ฮะ
มีเรื่องใหญ่สิมาบอกมึง
เรื่องอย่างเงี้ยไปกันเรื่องแต่งงานอีฟัน
ว้ายกูเดินมาบางหันนี่
เป็นหยังบัดนี้
เมียมึงแม่มึงกำลังมาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
<laughs> ขืนซื้อมาหลวงคำมีนี่มาเคยยันเมีย เมียนี่ก็ซ้ำลูกไก่ในกำมือ บีบก็ตาย ค่ายก็รอด <laughs>
มึงคือบ่บีบแม่มัน
เอากูจะจับได้เตะแม่มันอีฟัน
เนี่ย
มึงอย่าเบาดูไปเอิญมา
มึงตีมันแต่กูเบิ้งคำมึงมาบ่อยาก
กูมาเคยยันภาษาเมีย
มันกำลังมา
สู้นี้ก็จะไปหายันเมียเข้าใจป่ะเตะคือหมาเนี่ยเลยตัวเมีย
ตีไหมกูเบิ้งเลย
จะเป็นเมืองเคียงไหลผุ่นเมียงมากเลย แม่ยากอดลูกสะใภ้ใจใหญ่ๆไปเด้อครับ ผัวเจ้าทำผิดไปแม่หักเอ็นดูเจ้า อดทนเอาเด้อล่ะปัญหามีสิพลผ่าน คิดเห็นหลานอยู่ทองสิมารวมห่วมสกุล
ขอเพิ่งบุญแม่ยาไว้พ่ออบอุ่นบัดย่ำเหงา พ่อของเขาไปเอาเมียคิดขึ้นมาแล้วใจน้อย
โอ้ยโทษลูกไฟก็แย่กันเนาะ
ลูกสิคอยวันนั้นบัวพันนางให้กอดยา
อีต่อแหล
น้ำตาไหลออกแล้วมันคงซ้ำปนระบมเนี่ยค่ะยาค่ะ ยา ยาต้องจัดการให้บัวพันนะคะ
บ่เป็นหยังบัวพันเมื่อนี้แม่สิจัดการหลวงก็มีให้ลูกเลย หลวงก็มี
หุบปากกันนี่ได้ไหม
ข่อยเพราะตาได้จัดการมันจัดการข่อยก่อน
โอ้โถโถ เสียมาเข่าข่าวลูกไพ่อีกที เลี้ยวไปไกลเลย คอยจัดการอีกเรื่อง
มาพี่
อารมณ์เสียว่าน้องลูกสุดนี่
มาพี่มานั่งพี่ไม่ใช่นายเหี้ยว
เธอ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 อีเถ่า บอดนุสั่งมึงว่าจังไหนฮะ สั่งมึงว่าหามเฮ็ดนมดึงออกมาเฮ็ดทำไมเห็นนมดึงมึงเนี่ยฮะ เออคิดว่ากูสิบ่กล้าตบมึงติ กูสิตบโชว์พี่น้องโคราชให้เบิ่ง
เอาดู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 
ขั้นไม่ขั้นมือมาดู
ตบเลย ตบเลย
เอาแม่ เอาทำไม
เอาเลย
สวัสดีจ้าบัวพันธุ์
โอ้ยบักฮากินหัวมึงเลยว่ามันสิเก่ง
อันยอก
พี่หลวง ถ้าบ่หักตั้งแต่แรกอย่ามาอ่อยว่าจ้า
โอ้ย
ตัวไอ้บัวพันเสียทาง ย้อมพี่จนตั้งท้อง ขันบ่เห็นแก่ลูกหน่อย บัวพันสิบ่จืด
บัวพันธุ์
สิหาผัวใหม่มานอนสอน มาอ่อนเนี่ยขักใจ ขันบ่หักกูแล้วมาเอากูให้หยังไงพี่หลวงหา
โอ้
วะ
ย
สูดแล้วได้ป่ะนี่
ไม่คือผู้สาวซีเกตข้างหน้า
โอ้ย
นี่แหละผู้สาวซีเกตข้างหน้าให้ผัวก็ให้จังสี่ละมือเศร้านี่
เขาบ่หายเด้อเขา
ใจเย็นซะก่อนน้องละ ที่หลวงเขามีเบานี่หลวงเขามีก็ไม่เหตุผลนี่น้องละ ลองคิดมาดูว่าถ้ามือหนึ่งหลวงเขาไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตในพระราชวัง บอกว่าสิเป็นแก้วแหวนหรือเงินทองก็สิตกเป็นของเธอคนเดียวดีบัวผัน
อิลิติพี่หลวง
อีหลีแล้วนะบัวผัน
โอ้ยกะว่าแต่สันเนี่ยแม่ละน้อง
เอ๊ะเอา
เอาล่ะเอาล่ะบัวผันเอ้ย ตกลงกันตามนี่อย่าสุขิดอหย่างหลาย อยากสบายอยากไม่ยศบเลือนกันทุกคนนี่ หลวงเขามีเอออแล้วให้พากันสงบเงียมเหยียบเสตมปมเสนั่นคุณสุหูดอกเรืองน้ำ ในเมื่อเข้าใจทั้งสี่แล้วไปแยกแยกกันไปพักผ่อนซะไป
พักผ่อนจังไหนหัวกระตือนมาหันนี่ เฮ้ย
ผู้ใดมึงอ่ะ
ฮะ
มึงหัวกระเตือนเตี๋ย
หัวกระตือนนี่แล้ว
ไปพี่หลวงไป
เฮียนพญายนี่จังไหนมาโลก
ยิงตัวคนเดียวเดินทางเปี่ยวจากเมืองร้อยเกินลาพ่อแม่เพิ่นก้าวเผชิญเดินดงน้ำตาสอบรักไม่ผ่านตกสำชันติดรอเรื่อยมาได้กอดแล้วเขาก็ลาฝากหยดน้ำตา เต็มห้อง ดวงใจ
เอาลูกขึ้นป้อนเด้อ
เอาลูกฟอนซอยกันเด้อค่ะเด้อผู้ใดนั่งผู้นั้นเป็นหนอน สะใจแล้วเขาก็ลาเราหลังน้ำตาเจ็บมากี่หน แบกความจำมาจำนนหาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไปโง่เกินไปหรือก็จึงแดงได้ ไม่ทันเกมผู้ชายมีรักราใดวายน้ำตาทุกที เป็นราชินีมองเศร้า ความเหงาคว้าตำแหน่งเรื่อยมา เปิดใจรับใช้ทุกรา น้ำตาน้องไม่เคยหลบหนี เหมือนเขาเข้ามาเปิดบัญชีมาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เรานะได้ดอกเบี้ยความเหงา ฝากประจำต้นทุนให้เราแต่เขาได้ความสาวตอบแทน เชิบเชิบเชิบ อุกกังแคนมีแฟนเสียท่าอุกกังแคนมีแฟนเสียท่าเบิดปัญญาเบิดราคาต้องวิชาละแค่เรียนแก่บ่ไหวหักแล้วพายแล้วพายใจแกงมาตัวเฮ็ดกองจำมาดอกบัวสวัสดีกะยอม เรากลายเป็นธนาคารน้ำตาใจผ่านมาก็เอาน้ำตาฝากไว้ ใจอ่อนตัวเพราะค่าน้ำตาแพงไป ดอกเบี้ยช้ำเขายิ่งตอกย้ำสวงใน แบกรับไม่ไหวยิ่งกว่าบาทไทยแข็งตัวตามัวอย่ามาตัววอนว่าได้โปรดสงสารในธนาคารบ้างสิวอนหนุ่มๆรีบมาทอนปิดบัญชีช่วยขายนี้น้องจะมีของขวัญ แถม
เอาลูกขึ้นป้อนเด้อทางนี้เด้อ
คุณคุณผู้ชายที่ช่วยคุณคุณและผู้ชายที่ช่วย สิรวยหรือจนบ่ว่าเซ็ตน้ำตาให้น้องยิ้มได้เพราะว่าอายยกใส่หัวเลิกก่อนกลัวเลิกเดินทางเปลี่ยวหักไม่ตีว่าใจน้องเหี่ยวลืมชายใจเดียวมาปิดแป้งมาปิดแป้ง
อาสารต่อพ่อพญา ไว้อีกจะค้นนะเด้อค่ะเด้อ ตุ้มชนะจันชาญชัยค่ะ ก็มาฟังลำกับไผ่ดอพี่ไปดอคนที่มาเป็นคู่
มากับแฟนหรือว่ามากับโมพี่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง ว่ายังไงส่งสิกตอบมาเป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือโม ยังบ่มีคู่ถือว่ามีคนชอบ เฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจนลงฮอดก่อนลำเพราะอยากโดดเวทีไปเว้านำหักสาวฟังลำคิดอยากขอเบอร์โทร โอดพาโลแทละนอหัวใจเห็นสาวใดก็บ่คือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอเป็นกระเตอกระเทินอยากเว้าน้ำเพิ่นเด้ผู้สาวคนงาม
ขอเสียงผู้สาวฟังลำแน่เลย
ตาวันจำผู้สาวฟังลำมีสู่ละบ่มีแฟนละบ่จะขอเบาไอ้ถามแล้วต้องห้ามเรือพี่ไม่สิทธิ์บ่สมัครเป็นมิตรอย่าได้เคียงเจ้าหอดยามเศร้าพักวงอายสิมาหอดยามนาหยุดวงอายสิแว ได้บ่สาวให้ส่งยิ้มบอกแน่หรือเจ้าบ่แค่เลยผู้บ่าวหมอลำ ยอมใจช้ำย้อนสาวฟังลำตัวอายบ่ว่าหัวใจช้ำย้อนสาวฟังลำตัวอายบ่ว่ามีงานเถนาลืมเดือซื้อวงปะเหลาพงได้เห็นสู่เปิ้นแก้มเปิ้นเปิ้นแฟนเขาสู่ปี อยากก่อนเวที ไปเนอเมื่อเจ้า
ชมรมแท็กซี่
เอาสารต่อกับเพลงไอออนครับ
เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าเรียบร้อยส่งรถเข้าเรียบร้อยนี่แม่อีน้อยแล้วมานั่งฟังลำแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่กันใหม่หากินลังพวงมาลัยหากินลังพวงมาลัยส่งคนไปแล้วตามสายเส้นทางเพราะหลังว่างบ่มีใส่ใจเพราะหลังว่างบ่ มีตังใส่ใจกันคนในเหลืออื่นเงินใส่จะมีพวกแท็กซี่ครับขี่ย่อนยันคนในสันเป็นนายไปเป็นไปแลแพงหรือน้อยก็ราคาคนส่งก็ตกลงบ่ได้ไปขึ้นรถเมล์ขับรถเรือแต่เป็นส่งโดยสารก็บริการแฟร์แต่คุณยังเบี้ยวไฟเขียวขึ้นผมพึ่งใส่กันหนึ่งให้มันถึงบนเบากันแล้วจังลงทางคุณคงโอเวทใหญ่ไฟแดงออกรถแทงก้นโวยผู้โดยสนองมองก็ใส่ประเดี๋ยวไตก็ที่ชีวิตขับแท็กซี่บ่มีได้พักเศร้าค่าเช่ายังไม่ได้วันหนึ่งค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันหนึ่งแท็กซี่แท็กซี่ไปเรื่องขัดเงินละขัดขัดเปลืองเปลืองสงสารไปเรื่องเถื่อแต่แม่ควันตาจอดกันเป็นแถวแถว จอดกันเป็นแถวแถวมาแล้วแท็กซี่กันเก่าขอเล่าให้ผมสักจอกขอเล่าให้ผมสักจอกผมจะได้ออกรถไปหาเงินเดินแต่มองสองแถวน้องแก้วเลยมาเรียกแท็กซี่รถผมบริการอย่างดีคนขับแท็กซี่ก็ยังไม่มีลูกเมียเบียกับเหล้าเสียวเย็นนิดหน่อยเบียกับเหล้าเสียวเย็นนิดหน่อยเอารถถอยจอดไว้พอได้กระมันขึ้นสู่บ้านนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เติมสติมาแทงให้เสาแพงเอาให้มองดูไปก็รักกันสี่เสาก็สิเมารถถอยละแพงถอยปฏิรถแท็กซี่ละขั้นใหญ่ใจแป๊กก็มาแต่คุณหัวใจเสียเลียนไม่หรือซามันจะได้ก็ไม่แต่สี่หนุ่มรับรองคุณต้องพุ่งกันขึ้นรถผม เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าเรียบร้อยส่งรถเข้าเรียบร้อยนี่แม่อีน้อยละมานั่งฟังลำเอามามาซีคนขับแท็กซี่เพื่อนกุ้งสูงต่ำขับรถหาเงินหน้าดำ ขับรถหาเงินหน้าดำเรามาร้องเราไปหน้าตาชื่นบานถึงบ้านเราจะเช่าถึงข้าวเราจะซื้อแต่ก็ถือเราอยู่ไม่นานอีกหน่อยเรากลับอีสานอีกหน่อยเรากลับอีสานเรามาสำคัญในส่วนเสหามาเด้อเพื่อละมากินขึ้นหมู่มาเด้อเพื่อละมากินขึ้นหมู่ให้มีแห้งต่อสู้กันแล้วจากนี้พวกแท็กซี่น้องพี่มาเมาเอาให้มันเด้อเสียจะเต่าคือมานอนบ้านเต่าคืนมานอนบ้าน